สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดโคราชนะคะ แล้วก็เรามีติดตั้งต้นไม้ประดิษฐ์ขนาดใหญ่นะคะ เป็นต้นดอกคูนต้นนี้เลยนี่นะคะ จะเป็นทรงตัว L ซุ้มโค้งแบบนี้นะคะ นี่นะคะอ่ะต้นนี้นะคะความสูงจะอยู่ที่ประมาณเกือบสามเมตร ประมาณสักสองเมตรแปดสิบได้นะคะ แต่ว่าตัวความพุ่มกว้างของดอกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณห้าเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆนะคะ นี่เลย พามาดูตรงนี้ก่อน ต้นนี้นะคะใช้เป็นลำต้นไม้จริงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะเป็นฐานปูนนะคะ หล่อปูนมาแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยหญ้ามอสสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนลำต้นนะคะ นี่เราเลือกลำต้น สวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการทำสีนะคะ บวกกับนี่ อันนี้เป็นลำต้นไม้จริง แต่ว่าเรามีการใช้เทคนิคผสมไฟเบอร์กลาสนะคะ จะได้เห็น ตัวลายลวดลายของลำต้นได้ชัดขึ้น ตรงนี้นะคะจะมีการนี่ ใช้ไฟเบอร์กลาสช่วยเป็นเทคนิคพิเศษของทางร้านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้คนคะก็ก่อนหน้านี้นะคะ ช่างก็มาติดตั้งเป็นลำต้นนะคะ แล้วก็ต่อกิ่งต่อก้านไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะต้อง ยึดนะคะ นี่เลยเราจะต้องยึดลวดนะคะ แบบนี้นะคะ กับเพดาน ไว้นะคะ เพราะว่าตรงนี้นี่กิ่งของเขานะคะพุ่มกว้างออกมา ที่เห็นนี่คือห้าเมตรนะคะ ค่อนข้าง กว้างมากๆนะคะ เราก็เลยต้องยึดนะคะ กิ่งไม้ติดไว้กับด้านบน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักลงมานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ช่างกำลัง ยิงใบกับดอกนะคะ นี่ค่ะ ยิงดอก ดอกคูณเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ทีมช่างกำลังยิงดอกนะคะ เดี๋ยว จะยิงให้เต็มเลยนะคะ สำหรับต้นไม้ประดิษฐ์ขนาดใหญ่นะคะ ยิ่งทรงยากๆแบบนี้นะคะ ต้องขออนุญาตให้ทางทีมงานช่างเรามาติดตั้งให้นะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะคะ ถ้าต้นไม้ที่มีความสูง สองเมตรหกสิบ สองเมตรเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะคะ ลูกค้าไม่สามารถติดตั้งเองได้นะคะ เพราะว่าเน้นย้ำเลย มันจะเกิดอันตราย มันจะมีการกิ่งหักลงมานะคะ หรืออาจจะมีการล้ม มีการ พลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอันตรายกับ บุคคลท่านอื่นนะคะ มันจะไม่มีความแข็งแรงและคงทนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายท่านเลยนะคะ ถามเข้ามาว่าทำขึ้นเป็นลำต้นแล้วส่งมาได้ไหม จริงๆทำเป็นระบบน็อกดาวน์ส่งให้ได้ แต่การติดตั้งนั้นนะคะ ต้องใช้ทีมงานผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ช่างยิงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทรงจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว L แบบนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นดอกอื่นได้นะคะ ถ้าเป็นดอกซากุระนี่ก็ คิดว่าดีงามนะคะ เออ เผื่อลูกค้าสนใจนะคะ เปลี่ยนเป็นดอกซากุระหรือว่าเป็นแบบดอกไม้ mix and match ก็ได้นะ เรามาดูตรงรอยต่อนะคะ การที่จะทำให้ต้นไม้โค้งได้อย่างนี้นะคะ ต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์และมีฝีมือมากๆเลยนะคะ มาดูตรงรอยต่อนะคะ ตรงนี้หนึ่งข้อนะคะ ข้อต่อนะคะ ตรงนี้ต้องทำด้วยประสบการณ์นะคะ แล้วก็กิ่งไม้ที่เราได้มา มันไม่เหมือนกันเลยสักกิ่งนึงนะคะ ต้องเลือกกิ่งที่ที่เอามาต่อแล้วทรงสวยนะคะ ตรงนี้มีหนึ่ง step นะคะ ต่อโค้งมาด้านนี้นะคะ นี่โค้งตรงนี้อีกหนึ่ง step นะคะ อ่า แล้วก็ลากยาวไปทางนู้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกกิ่งไม้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องใช้ทีมงานที่เชี่ยวชาญมากๆ
도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다.